มาละรอเวลามานานจนกระทั่งความจริงปรากฏชัดเจนในช่วงเวลาที่คลิปอุงอิงหลุดขึ้นมาทุกอย่างก็พุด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 ขึ้นมาตามเวลาของมันเดี๋ยวถึงเวลาผมจะเล่าเรื่องของทอง 27,000 ล้านบาทที่เป็นภาษีของพวกเราไปอยู่ที่กัมพูชาได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของประเด็น นะครับที่เกี่ยวข้องกับ คลิปนะของทักษิณนะฮะคลิประหว่างอุงอิง นะครับกับฮุนเซน ที่ปรากฏว่าฮุนเซนบอกว่าขอให้ทูตพิเศษเข้าไปทำการเจรจา
ผมก็เลยอยากจะกราบเรียนอำมาตย์ด้วยความเคารพครับว่า ต้องหยุดรังสีอำมหิตของท่านได้แล้ว เพราะว่ามันชัดเกินไป มันชัดจนระบบมันไม่เป็นระบบแล้ว มันชัดจนกฎหมายไม่เป็นกฎหมายแล้ว มันชัดจนเห็นว่าท่านไม่มีความเป็นธรรม ใครๆเขาก็หวังพึ่งความเป็นธรรมของท่าน แต่วันนี้ท่านไม่มีความเป็นธรรมเหลืออยู่เลยหรือ ผมเข้าใจได้ว่าท่านถูกเพชรทูล มีคนไปฟ้อง มีคนไปรายงานว่าเสื้อแดงนี้อีกไม่นานมันก็ฝ่อ ถ้าเลือกตั้งเมื่อไหร่ ไอ้พรรคเพื่อไทยมันชนะก็จะยุบมันอีกเหมือนพลังประชาชน หมัดแรกพอไหว หมัดสองพอทำเนา หมัดสามไม่มีใครรับได้แล้วทั้งโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยครับ หมัดแรกไทยละไทย คนก็ยังงงอยู่เอาปล่อยเถอะ หมัดที่สองพลังประชาชน คนบอกว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะ พอหมัดสามกำลังเงื้อคนชี้เลยบอกอย่านะ อย่านะ พี่น้องครับ วันนี้ ทำท่าจะเงื้อแต่ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันพอประชาธิปัตย์โดนหลักฐานทนโทษกลับเป็น
ที่เราก็เสียชาติ ถ้าเราไม่จัดการคนขายชาติ เราก็ไม่มีชาติให้เหลือครับพี่น้องทั้งหลาย คนไทยโดยส่วนใหญ่ ที่เขารักชาติบ้านเมือง เขาสามัคคีกัน แต่เขาแตกแยกกับนายกรัฐมนตรี เขาแตกแยกกับพ่อนายกรัฐมนตรี เขาแตกแยกกับคณะรัฐมนตรี เราบอกว่าพวกนี้พายเรือให้โจรนั่ง บัดนี้ได้พิสูจน์ชัดแล้วว่า โจรพายเรือให้โจรนั่งครับพี่น้องหลาย เขาไม่ได้ฟังเสียงประชาชน เมื่อไม่ลาออก วางแผนอย่างแยบยลจึงเนี่ยนะครับ ปรับครม.ตัวเองก็ไปนั่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เนื่องจากมีความสามารถที่จะแต่งตัว เหมาะสมกับกระทรวงวัฒนธรรม เหมือนกรณีคลิปหลุดพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมบอกว่ามันบาดหัวใจคนไทย เพราะเสียงเนี่ยนะครับที่เราฟังกันนั้น คือผู้นำไทยตัดหัวแม่ทัพภาคที่สองไปบรรณาการให้กับสมเด็จฮุนเซนเป็นเรื่อง
สถาบันพระมหากษัตริย์พวกเรายอมไหม มีพยานอยู่ในที่เกิดเหตุเดี๋ยวคลิปนั้นถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ตัดหัวไอ้คนนั้นให้ฮุนเซนไปเลย นอกจากนั้นนะครับผมจะบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นการทำลายหัวใจคนไทยทุกสีเสื้อ เราจึงมากันวันนี้ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและพี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศพร้อมกันวันนี้รวมใจเป็นหนึ่งรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย จนบัดนี้ นายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิ๊ง ไม่เคยขอโทษพี่น้องประชาชนเลยใช่ไหมครับ นายกรัฐมนตรีอุ๊ง
สวสมชายแสวงการนะก็บอกว่ามีคลิปเสียงเรียบร้อยนะครับตอนนี้ให้คนไปเจรจาเอามาคลิปเสียงดูหมิ่นสถาบัน นะครับที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งที่ผ่านมาไม่ต้องให้ฮุนเซนบอกอะทักษิณก็เคยพูดเคยปราศัยเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แหละ นะครับเรื่องของ อำมงอำมาตย์ที่โดนเป็นที่มาของการโดนข้อหามาตรา112นะครับในขณะที่จตุพรพรหมพันธ์บอกว่าคลิปเสียงนี้หลุดออกมาทักษิณเนี่ยเตรียมหนีได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศเตรียมหนีได้เลย ยังไงก็โดน นะครับในขณะที่สวสมชายแสวงการว่าตอนนี้คลิปหลักฐานนี่เป็นคลิปหลักฐานลับ นะครับในขณะที่การชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการชุมนุมที่ต่อต้านนะทั้งทักษิณ ทั้งลูกของเขาที่ขยายตัว ในเวลานี้ ถ้ามาสังเคราะห์กัน นะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อคือใครไปเชื่อว่าจตุพรพรหมพันธ์ พร้อมแกนนำนปช. ทั้งหมดเนี่ย นะครับที่ไปขึ้นเวทีพลังแผ่นดินเนี่ยนะครับ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยกลับกลายมาเป็นแกนนำเสื้อเหลืองสังเกตไหม น่าเหลือเชื่อนะ จตุพรแกนนำเสื้อแดงตัวเอเลย ประธานนปช.เลย มาเป็นแกนนำเสื้อเหลือง <coughs> นะมาร่วมกับคุณสนธิลิ้มทองกุลซึ่งเป็นเสื้อเหลืองแปลกไหม มาร่วมกันในการขับไล่ตระกูลชินวัตรอย่างน่าเหลือเชื่อ นี่คือข้อที่หนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่เราได้เห็นก็คือว่า คลิป ที่ฮุนเซนจะออกมาบอกออกมาเล่าบอกว่าเมาวายพูดอะไรก็แล้วแต่ จริงๆแล้วถ้าคนศึกษาประวัติศาสตร์ไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับและทักษิณก็โดนคดีมาตรา 112 อยู่ด้วย นะครับก็คงเป็นคำตอบชัดเจนว่าเจตนาของทักษิณนั้นคืออะไรกันแน่ นะครับในระยะเวลา หลายปีที่ผ่านมาก็เกือบ 20 ปี นะครับคลิปเหล่านี้ก็ถูกปล่อยออกไปหลักฐานต่างๆในช่วงปี 52 53 ปลุกคนเข้าล้อมวงล้อมวัง นะฮะแล้วก็ทำสงครามตัวแทนนะครับใช้ม็อบส้ม ปลุกขึ้นมาบุกพระบรมมหาราชวังซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งที่2ไม่ใช่ครั้งที่3และไม่ใช่ครั้งที่4นะครับการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทักษิณโดนนี้ก็คงเป็นคำตอบชัดเจน นะครับคลิปเสียงที่มาจากฮุนเซนก็อาจจะได้รับความเชื่อถืออีกระดับหนึ่ง นะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนเดียวกันรู้จักกันเป็นอย่างดี นะบางคนก็วิเคราะห์ว่าเกี่ยวข้องกับทักษิณจะตั้งคาสิโนแข่งกับฮุนเซนหรือเปล่า นะครับผมเรียนว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวที่ชูวิทย์พูดก็ไม่จริงนะฮะไม่จริงไม่ใช่คนละเรื่องนะครับความจริงมันอีกเรื่องนึงนะ เขาก็ว่าของเขาในเชิงงานวิเคราะห์ปรากฏการณ์มาวิเคราะห์แต่ความจริงเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ นะผมเรียกว่าลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย นะครับ ตอนนี้เรื่องของคลิปลับคลิปหลุดนะครับสำหรับผมไม่ใช่สาระสำคัญนะเรื่องของการแฉคือการจะต้องนำสิ่งที่ไม่มีใครรู้มาเปิดเผยแต่เรื่องเหล่านี้ผมว่าคนไทยรู้หมดละ คนไทยรู้กันทั่วหน้าว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น และกำลังทำอะไรนะครับและ <coughs> แน่นอน ย่อมเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งการที่เพื่อไทยบอกต่อต้านมาเนี่ยเป็นการสนับสนุนเขมรนะฮุนเซนเพื่อทำการต่อต้านนายกรัฐมนตรีของไทยมันคนละเรื่องนะมันเป็นพฤติกรรมและการกระทำที่คนไทยเขารอเวลามาละรอเวลามานานจนกระทั่งความจริงปรากฏชัดเจนในช่วงเวลาที่คลิปอุงอิงหลุดขึ้นมาทุกอย่างก็พุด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 ขึ้นมาตามเวลาของมันเดี๋ยวถึงเวลาผมจะเล่าเรื่องของทอง 27,000 ล้านบาทที่เป็นภาษีของพวกเราไปอยู่ที่กัมพูชาได้อย่างไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ